เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องมิกโอ้โหนี่ โอ้กว้างขวางนะพี่น้อง กว้างขวางครับนะบัตร บัตรออนไลน์ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งร้อยบาท นะอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบฮะเห็นว่ามาซื้อหน้างานก็หนึ่งร้อยหนึ่งนะหนึ่งร้อย นี่ ครับผม เดี๋ยวพาสวัสดีจ้านะชูสบายดีนะสบายดีบ่สบายดีครับยูพินสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวดิพาไปเบิงอันช่องมิกเด้อ ช่องมิก อาจารย์นักดนตรีกำลังจะมิกครับ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิงคนรูปหล่อเด้อ พี่น้องเด้อ คนรูปหล่อ สวัสดีครับ ถ่ายได้บ่ไอ้ ได้เนาะ อันนี้ มือมิกมือมิกรอที่สุดครับนี่นี่ครับ อาจารย์มอดเฮ้ยนี่นี่มื้อนี้ก็รู้สึกว่ามาไล่จะมาอีกแสนหนึ่งครับมื้อนี้ <laughs> อะไรครับ อ่า ช่อง นะฮะอ๋อที่รวม <laughs>
ช่องเลยครับนี่
ช่องน้าชู Channel Family อ่า Official ครับผม อ่า สวัสดีครับ ยุพินยุพินสวัสดีนะครับนี่ทางนี้ อันนี้เอามาแจกเลยฮะ
มาขายค่ะ
เอามาขายเหรอ โอ้อันนั้นถุงจากบาท
ลำฮะ
ทั่วนั้นถุงจากบาท ยี่สิบบาท สองถุงสี่สิบได้ไหม หวี อ่าโอเค
ขายแม่เฒ่า
เอาสองถุง
ขายขาย เอาบักทั่วก็บักม่วงแต่จ้าหรือถ้าทั่ว
อ่า ไม่ไม่ถั่วอย่างเดียว เป็นตะมวนเนาะเอามวนครับ มูเจ้าที่ไป ฟังแต่เขาด่ากันเด้อมาเบิ่งหมอลำเนี่ยอืมบ่คอยเว้ากับ เอฟ ซี อ่า อย่าสิไปฟังแต่อัน เขาอันปล่อยกันหลาย นี่มาเบิ่งหมอลำมาฟังมาฟังลำเนี่ยนี่ เออ นี่เห็นบ่ เฮ้ย บ่ท่านเล่นครับพี่น้องบ่ท่านเล่นครับกำลังอันติดตั้งอยู่ นี่ อันนี้ครับมองมองเขามิกนะมิกเสียงครับผม ไปอันนี้ดิพาไปเบิ่ง พี่พี่พี่ เอา ไปใส่มา โอ้ยพี่น้องทางไหนคิดว่าพี่น้องทางไหน ไปเฮ้ย เทศบ้านเดียวกัน อันจักบาทครับนี่ บอยิงเจ้านั่นนะจักบาท คอยอยากยิงเจ้าเนี่ยฮะ ยิงฟรีบ่ยืนขึ้นจะแม่คอยที่ยิง เห็นบ่เห็นบ่งามเด้นี่ใจหันมาเนี่ยซื้อหยัง ซื้อเดียโอ้ย ได้ผัวเราไป <laughs> พูดน่าเกลียดจังๆเลยสวัสดีค่ะคุณ <laughs> โอเค ปาโทนี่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 
อ้าวบรม
มานี่มานี่ที่ยิง เอาอีหลีเจ้ามาถือเจ้ามาถือกล้องให้คอยได้คอยยิงมานี่เอาอีหลีได้นี่
สักคนนะ
มามามาเจ้าถือมาหันมาทั้งข่อยนี่เด้อ นี่ เอาอีหลีนี่นี่เห็นบ่ นานแล้วเจ้า เออ กี่ลูก
ลูกยี่สิบ
สิบลูกยี่สิบ สิบลูกยี่สิบยี่สิบลูกสี่สิบได้ไหม ได้เปล่าเอาได้เหรอ ไม่ขาดทุนเหรอ ไปหยิบมาใช่ไหมของเจ้า
พี่แมว
พี่แมวพี่แมวจ๋ามาหยิบให้หน่อย มีอันนี้ด้วยครับพี่น้องครับนี่มีถั่วด้วยนี่
เท่าไหร่จ้า
อะไรนะ
เอาเท่าไหร่จ้า
ดูก่อนว่าจะยิงแม่นไหม ถ้ายิงถ้ายิงน้องคนถือเนี่ยอันนี้ยิงสักสองพัน
แปด
ให้ยิงได้ไหม
สิบ อันนี้สิบลูกยี่สิบบาท
ถูกต้อง โอ้ยนี่มัน ยังไงครับนี่
ยิงตุ๊กตาให้ตก
ยิงตุ๊กตาให้ตกปาโถมันจะตกไหมนะหันไปทางนู้นหน่อยหันเวลาผมยิงแล้วหันไปทางนู้น มันจะตกไหมนี่ อันนี้ลงก่อน โอ้ย มันจะตกไหม โทษนะ เอาอะไรยึดมันไว้เปล่า
ไม่ตั้งไว้เฉย
โอ้ยไกลก็ไกลนี่น่าจะมาใกล้ๆหน่อย ลูกหนึ่งแล้วยังไม่ตกเลย พูดนะโอ้ย เอาจังสีเอาดอก นั่นบ่ถือจ้อย พูด โอ้ยหนอ จะได้ไหมนี่ พูดนะ มีแต่หลุยหัวหลุยหัว เดี๋ยวจะแก้ตัวเด้อ
ระบาย
เดี๋ยวจะแก้ตัวเด้อ
จ้า
อันนู้นอะไรปลาโป่งบ่
จ้าปลาโป่งจ้า
พูดนะน่าโดนไม่ตกอ่ะ อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี เขาให้ยิงยังไงอ่านอ่านให้หน่อยเขาบอกว่าให้ยิงตัวไหน เขาบอกว่าให้ยิงตัวที่มันไม่พิงกันใช่ไหม เออต้องตกกี่ลูกอ่ะ ต้องตกกี่ตัวถึงจะได้
แล้วแต่เลยค่ะ ยิงตกกี่ตัวก็ค่อยเก็บสะสมมาแลกเอา
พูดนะ มันโดนอยู่เด้แต่ว่ามันไม่ตกเด้ นั่นน่ะ โอ้ยตัวกันแล้ว พูดน่ะ มันยื้อมายาอยู่ เอามันโตเดียวเดียวนี้นะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ละ พูดน่ะ โอ้บ่ได้ดอก ถือเขาถือเขาตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ยี่สิบบ่ เหงื่อแตกเลยเนาะ ขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้อง เป็นยังไง แหมไม่โดนจ้อย อ่ะ ไม่โดนไม่โดนไปต่อ
มาร้องปลาโป้งมาเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
ปลาโป้ง
อันนี้ปลาโป่งเหรอ
ห้าดอกยี่สิบบาทแจกห้าดอกได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
ห้าดอกยี่สิบ
จ้า
เอามาเจ้ามาถือไอ้นี่ให้ค่อยเด้อ
เดียมาถือให้เรา
เดี๋ยวมาถือ เร็วเร็วเร็ว ห้าดอกยี่สิบอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวมาถือเร็วเร็ว ถือได้ ห้าดอก ห้าดอกยี่สิบ ปลายังไงอ่ะ
ปลาให้มันถึงบานเดียวกันจ้ะสีเหลืองก็คือสีเหลืองในห้าดอก
เอาเหรอ
จ้า
จับอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เหรอหรือว่า
แต่เราจะถนัด
หรือต้องจับอย่างนี้
เราจะถนัดของลูกค้าเลยจ้ะ
เหรอ อุ้ย อุ้ย โอ้ มันคือปแตก โอ้ เอาอีกได้ไหม
ได้จ้า
อีกห้าลูกนะ
จ้าเป็นสองชุด
เหรออันนั้นนับไหม
พอจ้าหนึ่งชุดหนึ่งเป้าไม่รวมกันค่ะ
ปะโถย เอาสีอะไร
ปลาอันเดี๋ยวหนูเอาสีเอาหนูเดี๋ยวหนูเอาไส้ให้
เอาสีเหลืองใส่
เอาลูกใหญ่ๆไปเลย
ใช่ มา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  มา โอ้ มาถูกทางแล้วพี่น้อง โอ้เข้ามองเกา เอา เอา ที่จริงมาถูกทางแล้วนะ
เอาอีกจ้าอีกชุดหนึ่งเลย
บอ เมื่อไหร่ล่ะ มันต้องจับอย่างนี้แหละ ถ้าไปจับหัวมันนะตก แทงคัก
เอาไปเดียวเอาเราที่ล่ะ เอาได้ลูก
น้องน้องเดียไม่กล้าไม่กล้ามาไม่กล้าหยิบตังค์เลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปท้ายระบายสีกับจับโป้งให้นะไม่ขอ
อันไหนนะ
ระบายสีกับจับโป้งไปท้ายเอา
อันไหน อ๋ออันนี้บ่ เออนี่นี่นี่ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นมันคือแบบไฟไฟดาวนะค่ะเป็นจับโป่งลูกมีรางวัลเป็นลูกโป่ง
เอามือจับเหรอ ล้วงเข้าไปเหรอ
จ้า ลูกละยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบจ้า
อ๋อแล้วแต่ว่าเราได้อะไรเหรอ
มีมันที่มีเบอร์อยู่ในนั้นค่ะ
อ๋อ
มีเบอร์อยู่ในนั้นแล้วก็เขาก็หาตามเบอร์
สามลูกเท่าไหร่นะ
สามลูกห้าสิบลูกละยี่สิบจ้ะ
อันนี้เลือกได้เลยใช่ไหม
แมนจ้ะเรียกเอาลูกไหนก็เรียกเลย
หนึ่ง สองเอาถือไว้ก่อน
จ้ะจ้ะ
สาม อ๋อแล้วเราก็ไปเลือกใช่ไหมครับ
บอจ้ะแกะแกะมันจะมีเบอร์อยู่ในนี่
อ่ะหนูแกะให้หน่อย
อันนี้ยี่ห้า
ครับ
ยี่ห้าได้เจเล่
เจเล่
อันนี้เบอร์หก
เบอร์หก
ได้สลาม
สลาม
อันนี้สี่สิบสี่ได้ขนม
โอ้ ห้าสิบบาท อะไรนะ
สนุกสนุกค่ะ
บอกสนุกไหม
ไม่รู้
ไม่แล้วสนุกไหม
เราสนุก
เอ้าผิด
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่ ได้ความบันเทิง
จ้า
สนุกสนานอันนี้อะไรครับนี่
อันนี้ระบายสีค่ะเป็นพลาสเตอร์ระบายสีระบายสีแล้วเอากลับบ้านได้
โอ้ บะ โอ้ ระบายแล้วก็เอากลับบ้านได้
จ้าตัวเล็กยี่สิบตัวใหญ่สามสิบ
โอ้มันต้องให้ลูกมาระบายสิแบบนี้
แมนเขาระบายก็ได้ฝีมือเขาระบายก็ได้เป็นฝีมือจ้า
บอมันต้องให้ลูกต้องให้ลูกมาระบาย เหรอ เออ
บางเที่ย
อ๋อนี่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 อันนี้ระบายได้เห็นไหมนี่ โอ้โหนี่ ไหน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 ดูสิคะ ไหนดูสิคะเอา หนูชื่ออะไรคะ
นะคะบอกสิคะบอกคนชมสิ
ชื่ออะไรนะคะ
น้องข้าวหอมค่ะ
นางเต้าหอม อืม โอ้ยทำไมหนูวาดเก่งจังเลยลูก อืม ดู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  น้องเต้าหอมนี่ ตอนนี้ทา มัน โดเรมอนเหรอ อะไรอ่ะ
โดเรมอนค่ะ
โดเรมอน อืม หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
มันใจกุลค่ะ
อ๋อ
อนุบาลมันใจกุล
โคกรุงเหรอ
พวงค่ะ
อืม อันนี้คุณแม่
ยายค่ะ
คุณยาย
ถ่ายวิดีโอให้คุณแม่เขาดู
อ๋อคุณแม่เขาอยู่ที่ไหน
บ้านกรุงเทพค่ะ
เอาคุณแม่อยู่กรุงเทพ เก่งมากเลย